สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์นะครับผม รายการที่จะอัปเดตข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนทองคำในสุดสัปดาห์นะครับ คุณจะไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ ผมนั้นในช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมครับ เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ว่า มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ อ่าวันนี้ก็เย็นวันศุกร์นะครับ ก็เตรียมหลายๆท่านก็คงเตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนที่ทำงานประจำก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่เอ่อ weekly update เลยกันนะครับ ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันอย่างแรกนะครับ ที่ราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำก็สัปดาห์นี้ก็สวิงอยู่ในกรอบประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเหรียญเลยนะครับ โดยที่ราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับผม ราคาสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยที่เกิดปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็เกิดจากที่คืนวันพุธนะครับ ตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ เป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงเงินเฟ้อนะครับ ออกมาบ่งบอกชี้ชัดว่าเงินเฟ้อเนี่ยสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีนะครับผม จึงทำให้ราคาทองคำนะครับ ทะลุแนวต้าน trend down นะครับที่ หนึ่งแปดสามสาม นะครับ มาทำจุด high สุดในรอบโอ้เกือบ หก เดือนเลยครับที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยที่จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวเลขสภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยมันส่งผลส่งผลกระทบมาจากการที่ราคาน้ำมันนะครับ ปรับตัวขึ้นในเดือนตุลานะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าก็ มันจะส่งผลกระทบมาเรื่อยๆนะครับ เป็นโดมิโนนะครับผม มันก็เลยจะมีคำถามว่าที่เคยมันค่อนข้างสะท้อนว่าที่มีเขาบอกว่า ทำไมราคาน้ำมันขึ้น ทองคำถึงจะขึ้นครับ ตัวนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เป็นบ่งบ่งชี้ได้ว่าทฤษฎีนี้ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับราคาค่าเงินบาทเรานะครับค่าเงินบาทก็ถือว่าแข็งค่ามาจากเดือนที่แล้วนะครับโดยที่จุดต่ำสุดแข็งค่าที่ สามสิบสองจุดหกแปดห้า นะครับ อ่อนสุดที่ สามสิบสามจุดสองห้า นะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่ประมาณ สามสิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยที่จริงก็ค่อนข้างได้รับอานิสงส์มาเหมือนเดิมนะจากการเปิดเมืองนะครับผมก็ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทก็แข็งค่าลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ ตอนนี้ก็คงหลายท่านคงยังจับตาเรื่องของตัวเลข ผู้ติดเชื้อใช่ไหมครับ ก็เท่าที่เห็นว่ามันก็ยังไม่ได้แบบดีดกันดีดสูงมากนะครับ ก็มีความก็หวังว่านะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะครับค่าเงินบาทก็จะเริ่มแข็งค่าลงเรื่อยๆ แล้วก็ประกอบกับนะครับ ล่าสุดมีประชุมกนง.นะครับผมก็ยังคงคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับ แล้วก็กนง.ก็มีการแจ้งมาว่านะครับช่วงนี้นะครับค่าเงินบาทค่อนข้างจะผันผวนนะครับยังไงผู้ประกอบการบางท่านนะครับที่มีส่งผลกับเกี่ยวค่าเงินนะครับก็สามารถปิดความเสี่ยงได้กับทางธนาคารนะครับ ต่อมาราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบห้าประมาณห้าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับอยู่ที่ต่ำสุดที่แปดสิบนะครับสูงสุดที่แปดสิบห้า โดยปัจจัยที่ผ่านมานะครับราคาน้ำมันเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกคงเรื่องของการที่ โอเปกนะครับผู้ผลิตก็ยังคงผลิตในอัตราที่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับมุมมองของเศรษฐกิจโลกนะครับในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการ เขามีการคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดเปิดประเทศที่มากขึ้นนะครับ อุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับมันก็เลยมี เขามีการคาดการณ์ว่าความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมากขึ้นนะครับและประกอบกับการที่ นายโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยมีการผ่านร่างโครงการโครงการ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ตัวนี้ก็เลย ทำให้ราคาน้ำมันนะค่อยๆเปิด ถือว่าขึ้นมาสูงได้นะครับแต่แต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับ ราคาน้ำมันที่ผ่านมาจะมีโดดขึ้นมาจากการที่สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีการระบายสต็อกนิดนึงครับออกมาเพื่อที่จะกดดันราคาน้ำมันครับไม่ให้สูงจนเกินไปนะครับ ต่อมา Dollar Index นะครับ Dollar Index เนี่ยถือว่าก็ปรับตัว แข็งค่ามาในรอบปีเลยนะครับผม โดยที่ตัวนี้นะครับเกิดจากการที่ตัวเลข ซี พี ไอ นะครับออกมาสูงนะครับผม ทำให้เขามีการคาดการณ์ว่าทางเฟดเนี่ยจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นนะครับส่งผลให้ ราคาดอลลาร์นะครับมีการแข็งค่ามากกว่า สกุลอื่นๆในตะกร้านะครับผม ต่อมาเรื่องพันธบัตรสิบปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ ช่วงนี้นะครับ พันธบัตรสิบปีของสหรัฐเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสวนทางกับราคาทองคำนะครับ มันก็เป็นเรื่องเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ที่บางทีทุกอย่างมันก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คิดเท่าไหร่นะครับผม ยังไงก็อยากจะฝากดูนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ว่าในช่วงนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยวิ่งอยู่ในตรีมไหนนะครับผม ต่อมา เอส พี ดี อาร์ นะครับ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยในคืนวันศุกร์เนี่ยมีขายอยู่ประมาณ สองจุดห้าห้า ตันนะครับผม แล้วก็มีซื้อกลับมาวันนี้นะครับ เล็กน้อยนะครับ ที่มา ศูนย์จุดห้าแปด ตันนะครับ โอเคครับ ก็ข่าวเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ในรอบสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ลองปรึกษาวันนี้ลองปรึกษาอาจารย์ปุ้ยดูนะครับ ว่าจะมีทิศทางและแนวโน้มยังไงบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้านะครับผม อ่า สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
นะฮะ
สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยเหมือนเดิมครับ
มาพบกัน รอบเย็น ครับครับเนาะ
<laughs> ผันผวนดีเหลือเกิน
ก็ วันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มทองคำกันต่อไปนะครับว่า
ครับผม
หลังจากที่มันย่อพักตัวลงมาแล้วเนี่ยนะฮะนักลงทุนท่านใดเข้าซื้อทันเนี่ยนะฮะก็ถือว่าโชคดีนะครับก็คือมีแรงซื้อมีแรงเด้งกลับขึ้นไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะแต่ว่าถ้าซื้อต้องเล่นรอบสั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงของการปรับฐานราคาเนี่ยนะครับกราฟมันจะไม่ได้วิ่งยาวนะฮะมันจะมันจะเหวี่ยงตัวแคบๆนะครับมันจะเหวี่ยงตัวในในกรอบสั้นๆในกรอบแคบๆนะครับนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอกราฟขึ้นมาก่อนนะครับนะเรามาดูกันนะครับอย่างที่เราเคยบอกไว้เมื่อช่วงเช้านะฮะว่าบริเวณแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เหรียญเนี่ยนะครับมันจะเป็นแนวรับที่ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเอ่อเราเลยมองว่าราคาที่เราจะเข้าซื้อถัวเฉลี่ยเนี่ยนะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ <coughs> ก็อันนี้จะเป็นมุมมองของทองคำระยะสั้นนะครับเพราะว่าณรอบนี้นะฮะในในในรอบนี้นะฮะเรามองมันเป็นลักษณะของการปรับฐานราคารอบสั้นๆนะครับอาจจะทำให้การแกว่งตัวนั้นมันอาจจะอยู่ในวงจำกัดนะครับอาจจะขยับตัวได้ไม่มากนะฮะดังนั้นเนี่ยการเก็งกำไรในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยนักลงทุนอาจจะหาจังหวะนะครับหาจังหวะ เด้งทำกำไรนะฮะหรือย่อลงมาพักตัวเราเข้าไปตั้งรับนะครับในลักษณะที่เก็งกำไรระยะสั้นๆไปก่อนนะฮะ แต่ มุมมองของทองคำเนี่ยนะฮะระยะกลางระยะสั้น ยังมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นบวกอยู่นะครับก็ ถ้าถ้าถ้าเล่นตั้งรับเนี่ย นะฮะ ดีดตัวขึ้นไป ทำกำไรออกไปก่อนนะครับเพราะว่า เท่าที่เราดูแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า เราลองตีเส้นนะครับตีเส้นที่เป็น ดาวเทรนระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ มันยังมีอยู่หลายด่านที่ราคายังต้องขึ้นไปทดสอบนะครับ ถ้าขึ้นไปทดสอบแล้วยังไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะเกิดแรงขายทำกำไรมาเหมือนเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับที่มันเคยขึ้นไปทดสอบแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมานะครับดังนั้นเนี่ย ในรอบนี้ก็เช่นกันนะครับถ้า เราจะเล่นในลักษณะของการตั้งรับเนี่ยนะครับก็หาจังหวะ หาจังหวะในการเข้าซื้อนะฮะแล้วจังหวะของการเด้งเด้ง เด้งกลับขึ้นไปเนี่ยนั่นคุณก็อาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่า มุมมองของทองคำณวันนี้ นะครับ หากเราย้อนไปดูในราย กราฟราย day นะครับซึ่งกราฟราย day เนี่ยมันจะมีการปิด มีการปิดตลาดใน ช่วงเวลาประมาณตีสี่ของของค่ำคืนวันนี้ นะฮะ แท่งเทียนของกราฟราย day นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดกราฟขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า กราฟราย day เนี่ยนะฮะ ปิดตลาดแล้ว ค่อนข้างจะ มีความกังวลนิดหนึ่งนะครับอาจจะสร้างความกังวลนิดหนึ่งเนื่องจากว่า ราย day เนี่ยนะครับมันเป็นรูปแบบ ของการ เขาเรียกอะไร reverse นะฮะ reverse กลับตัวลงนะฮะดังนั้นเนี่ยการดีดตัวขึ้นในรอบนี้ควรที่จะดีดตัวตัวขึ้นให้สูงกว่านี้นะครับถึงจะปลอดภัยนะฮะแต่ถ้าราคายัง ต่ำกว่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ถ้าราคาเนี่ยยังคงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับนะในคืนนี้นะฮะในช่วงประมาณตีสี่คืนนี้นะครับถ้าราคามันปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญเนี่ยนะครับ ในช่วงวันจันทร์เนี่ยอาจจะเกิดการย่อตัวพักอีกพักตัวอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย จังหวะที่ ราคาจะเด้งกลับขึ้นไปในรอบนี้นะครับ ปิดทำกำไรรอบสั้นไปก่อนนะครับปิดทำกำไรรอบสั้นไปก่อนแล้วก็ รอการย่อตัว ครั้งถัดไปนะครับนะ และ หาจังหวะเข้าซื้อรอบใหม่ซึ่งซึ่งเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมจะหา กรอบแนวรับนะฮะที่แข็งแรงแข็งแรงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครซื้อไปแล้วแล้วคืนนี้นะฮะสมมุติว่าคืนนี้มันร่วงลงมานะครับ ถ้ามันร่วงลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยนะครับ ให้ชะลอการทุนออกไปก่อนก็ได้นะครับใครใครที่จะเล่นในทิศทางขาขึ้นเนี่ยนะฮะแต่แต่แต่ถ้าเท่าที่เท่าที่ดูเมื่อสักครู่ที่ลงมาแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเนี่ย บ่งบอกว่าแรงซื้อตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับดังนั้น คิดว่ารอบนี้นะฮะถ้า การที่เราจะตั้งรับและดักรอซื้อเนี่ยนะฮะก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับน่าจะทำกำไรได้นะครับดังนั้น ใครที่รอเข้าซื้อนะฮะวันนี้เดี๋ยวรอจังหวะแล้วก็โอกาสนะครับราคาก็กำลังจะย่อลงมาแล้วนะครับ นะในขณะที่แนวต้านทองคำเก้าเอ่อทองคำ Gold Spot นะครับก็ยังยังคง มีแนวต้านเดิมนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะฮะซึ่งเป็นไฮเดิมของวันก่อนหน้านี้นะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวต้านที่ แข็งแรงนะครับแข็งแรงก็ ใคร จะไปรอเปิดซื้อเปิดเอ่อเปิดเปิด short เปิด sell บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำได้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะขึ้นถึงไปหรือเปล่าไปถึงหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวต้องรอรอดูกันอีกทีนึงนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดูสัญญาณแล้วนะครับนะราคาทองคำน่าจะทำในลักษณะที่เป็นคลื่น เอ บี ซี มากกว่ามากกว่านะครับณปัจจุบันเนี่ย น่าจะลงมาปรับตัวในลักษณะที่เป็นคลื่น C มากกว่านะครับดังนั้นการตั้งรับบริเวณแนวรับดังกล่าวที่เราให้ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญเนี่ยน่าจะยัง รับได้อยู่นะครับน่าจะยังรับได้อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามันหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญลงไปแล้วเนี่ยเราค่อยตัดสถานะขาดทุนออกไปนะครับนะก็อันนี้จะเป็นมุมมองกรอบการเล่นในในค่ำคืนวันนี้นะครับ นะแล้วก็ในขณะที่แนวต้านนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขในช่วงเช้านะครับ สองหมื่นแปดพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะจะเป็น แนวต้านทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับในขณะที่ แนวรับนะครับจะอยู่แถวๆที่เป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาทจนถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ นะก็คงคงจะต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับนะสำหรับประเด็นข่าวนะครับก็อย่างที่ น้องต้อมได้ได้ ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ เงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะเป็นอะไรที่ตลาดเนี่ยยังคงจับตามองอยู่นะครับแล้วก็ เงินเฟ้อในรอบนี้นะฮะ มันสูง นะฮะ ก่อนหน้านี้ที่ อยู่ที่ระดับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ถือว่าสูงละนะฮะแต่ว่าตัวเลข ซี พี ไอ ที่ประกาศล่าสุดออกมาเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่า มันขยับตัวขึ้นนะครับ ตัวเลข ซี พี ไอ ขยับตัวขึ้นนะฮะ ไอ้ตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยเป็นตัวดัชนีที่บอกในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับนะ เงินเฟ้อขยับไปอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ปัจจุบันนี้นะฮะ นั่นหมายความว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ หลังจากเปิดเศรษฐกิจไปแล้วนะครับนะ ราคาน้ำมัน ถ้ายังคงขยับตัวขึ้นต่อไปนะฮะ การเปิดเศรษฐกิจออก เพิ่มขึ้น เอ่อ การเปิดเศรษฐกิจในรอบ รอบนี้นะฮะ ถ้า เอ่อ สามารถที่จะเปิดเศรษฐกิจเศรษฐกิจได้แบบเต็มรูปแบบเนี่ย เงินเฟ้อมันน่าจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาของเงินเฟ้อเนี่ยก็น่าจะส่งผลต่อกระทบต่อตลาดทองคำพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็น่าจะส่งผลในด้านบวกต่อราคาทองคำมากกว่านะครับ ดังนั้น หลังจากนี้ไปเราก็คงจะ พิจารณาเก็งกำไร ในในทิศทางขาขึ้นกันกันได้แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวในช่วงท้ายรายการนะฮะเราคงจะมาพูดคุยกับนักลงทุนนะครับที่ที่จะ มีคำถามเข้ามาก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้ก็อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณขวัญเรือนนะครับ ผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็สามารถนักลงทุนท่านใดนะครับ มีเรื่องสอบถามสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผม ถ้าเกิดว่าในรายการเนี่ยเราไม่ได้ตอบหรือตกหล่นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีทีม Marketing เนี่ยคอย ติดต่อสอบถามไปในทีหลังนะครับ ก็ วันนี้น่าจะ เงียบๆนะครับ อาจารย์
อ่าฮะโอเคครับครับ
สวัสดีครับผม
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้านักลงทุนท่านใดนะฮะที่มีคำถามนะครับนะก็สามารถที่จะเอ่อ เขียนคำถาม ไว้ใน Facebook หรือใน YouTube นะครับนะก็เราก็จะทยอยตอบไปนะครับนะ เอ่อ ตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ เอ่อน้องต้อมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีครับ วันนี้เพิ่มเติมคือรีบกลับบ้านครับอาจารย์
นะโอเค
คืนวันศุกร์
<laughs> โอเคครับโอเค งั้นงั้นเดี๋ยว
ได้ครับผม
นะก็ก็คง ฝากไว้นะฮะแค่นี้นะครับในเรื่องของแนวรับแนวต้านและก็แนวโน้มราคาทองคำนะครับนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะโอเค
ครับผม ครับ
ครับผม
โอเคครับ อาจารย์ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราพบกันหน้าพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับอาจารย์
ครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ถึงยังไงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้ทองก็คง มองไปถึงเรื่องของเงินเฟ้อเป็นหลักนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะทะลุเทรนขาขึ้นมาเยอะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดผิดทางยังไงก็อยากจะฝากนักลงทุนทุกท่านนะครับ เป็นเรื่องของวินัยนะครับผม เราเข้าด้วยเหตุผลอะไร เราออกด้วยเหตุผลอะไรนะครับผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ คนเราก็ ตอนที่พบมานะครับ คนเราทนกำไรไม่ได้ครับ แต่ทนขาดทุนได้ครับผม ยังไงก็ ลองมองฝึกเรื่องของการ trading ดีๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะเปิดพอร์ตกับทางเรานะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถกด subscribe ช่อง YouTube นะครับ GCAP Gold นะครับ หรือว่า กดติดตามในเพจ Facebook นะครับ GCAP Gold นะครับผม คุณจะไม่พลาดทุกโอกาสทอง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะครับผม แล้วก็สามารถ ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ในคืนในเย็นวันศุกร์นะครับ กับรายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ครับผม แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ